พี่ดน วันก่อนผมเจอแฟนเก่าพี่ด้วย มันมีแฟนใหม่แล้ว
พี่ไม่คิดจะมีแฟนใหม่บ้างเหรอ ยังไงเขาก็ไม่กลับมาหรอก
เออ นั่นดิ
อืม
ขนาดห้องมันจะกลับไปเช่าห้องเดิมเลย อะไรกันนักกันหนาวะ
แต่ว่าพี่ซุกเด็กไว้ที่ห้องป่ะ
เฮ้ยไม่มี
งั้นคืนนี้เราไปพิสูจน์กัน
คือตอนเนี้ย ผมอยู่ในห้องนั้น
พี่ดนคะ
มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย ผมจะไม่สบายใจเลยถ้าเกิด ผมไม่รู้ว่าในห้องนั้น ใครอยู่ก่อนหน้าผมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ทำไมฮะมันเกิดอะไรขึ้น
มีคนตกมาจากหน้าต่างห้องพักคุณครับ
หรือว่าจะไปเขมรไปสืบเรื่องของเขาคนนี้ พอจะมีรูปถ่ายของเขาไหมครับเดี๋ยวผมจะช่วยตามหาให้
พี่ดนอยู่บ้านคนเดียวปะคะ รักน้องไหม
บองสรันโอน